สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับ หลังหวยออกนะคะ หลังหวยลาวพัฒนาออกนะคะ ซึ่งก็เป็นคลิปเลขดับก่อนนะคะ เลขไหลก็สงสัยจะใช่แล้วล่ะค่ะ เลขไหลก็เจ็ดแปดเก้าไม่มาแล้วนะคะ เจ็ดแปดเก้าไม่มาแล้วก็เบิ้ลหามเนาะ เบิ้ลหามตารางก็แตกไป โอ้ย เก็บศพข่อยเน่ข่อยคือตัดถือโตแถม เขาให้ดับเก่าวันใดยังไปตัดสองออก โอ้ย อยู่ดีไม่ว่าดีนะคะ สูตรให้จังสันจังสันละค่ะซิดลื่นคู่ โอ้ย เบิ่นหามีลีเนาะวันพระเนาะก็โอ้ยเก่าดับอยู่ โอ้ยเศร้าเด้อเศร้าเด้อโอ้คุณสายน้ำรวยเลยเนาะ เอ้ามีใครได้ไหมคะรายงานตัวทุกคน โอ้ยมาเก็บศพข่อยเนี่ยข่อยจุก โอ้ยจะเป็นตายค่ะตายเนี่ยตายตายสนิทเลยเฮ้ย โอ้ผู้ใดใดบ่ค่ะดีใจน้ำเด้อดีใจน้ำข้นหมานค่ะดีใจน้ำข้นหมานแอดบ่บ่ได้จักบาทเลยค่ะงวดนี้โอ้ โอ้ยข่อยอยากดมยาดม โอ้ยหามันนี่แอดตัดสองออกหมดเลยค่ะตัดสองทิมหมดเลยค่ะทุกคน ป๊าดที่ถูกหวยแม่ เอ้า ดับเก้า เก้าดับอยู่จริงๆทุกคน ป๊าดที่โถ โอ้ดีใจน้ำ เอฟ ซี ผู้เพิ่นหมานเด้อค่ะเด้อค่ะเด้อเด้อค่ะไม่เข้าซักสูตรทุกคนเข้าสูตรเลขไหลตัวใหม่นะคะสูตรเลขไหลตัวใหม่โอ้ยถ้าข่อยเอาอัน โอ้ยมันก็บ่ได้คือเก่าเฮ้ย โอ้ยจังว่ากันเถอะค่ะเลขไหลก็เข้าไปเนาะเลขไหลตัวใหม่นะคะเลขไหลตัวใหม่เข้าไปที่ศูนย์นะคะเดี๋ยวแอดดูก่อนว่าจะตัดหกหรือเก้าออกนะคะสำหรับเลขไหลเอามาดูกันก่อนเนาะให้แอดวิเคราะห์กันก่อนอันนี้เป็นคลิปเลขดับนะคะคลิปเลขดับเรามาดูกันนะคะมีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะสูตรไหนเข้าบ้างเดี๋ยวแอดทำให้นะคะเลขดับโอ้ยอย่าฝ่าอย่าฝ่า <laughs> อย่าฝ่าตอนนี้แอดเมาโจรสองร้อยอยู่ค่ะโอ้ ยเป็นหวยเอียง โอ้ยสถิติได้สถิติมันมีศูนย์ด้วยค่ะ มันมีศูนย์นะคะมันมีศูนย์เห็นบ่สถิติมันมันออกศูนย์วันศุกร์นี่มีศูนย์มีเจ็ดนะคะทุกคนวันศุกร์นี่มีศูนย์มีเจ็ดมาอีหลีเลย เอาดีใจน้ำพวกเจ้าน้ำเด้อหมานเฮงปังตารางแตกสี่ตัวเฮ้ยตารางแตกอีกแล้วคอยตัดทิม <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ยบ่มีถือบ่ถือจักคนค่ะ คอยบ่ถือ คอยบ่ถือหวย เลขที่บ่าอย่างวะ โอ้ยโอ้ยดีใจนะผู้เพิ่นหมานเด้อ ไม่ค่อยเหลือใจค่ะค่ะมันนี่บ่ถือขดับแนวค่ะสามโอ้ยใส่ดูเศร้าเบาเศร้าเบาเอ้า สามเนาะสามทุกคนเอ้ยตายบัวสูตรยี่สิบห้าคู่นั่นเห็นบัวสองหายทุกคน <laughs> มีทุกตัวค่ะคอยตายแอดแลนอ้าวไม่เป็นไรค่ะ สู้กันใหม่นะคะ วันจันทร์ให้มันพักเนี่ยเนาะ เอานางก็ตุ๊บเป๊ะตุ๊บป่องไปแล้วค่ะ ตายแล้วนะคะ ตายแล้วตายแล้ว สูตรสูตรยี่สิบห้าคู่ดับแนวเลยค่ะ วันพระเจอวันพระเอ้ยโอ้ยสูตรดั้งเดิมเข้านะคะ สูตรดั้งเดิมให้สองห้านะคะแอดก็คอมเมนต์บอกทุกคนอยู่นะ โอ้ยอีหยังกะสร้างทอคอยบ่ถือค่ะ สูตรยังกะบ่ถือค่ะบ่เขาจักสูตรเลยค่ะงวดนี้โอ้ยตายแอดแลดค่ะ อันเขาแต่สูตรดับนี่ล่ะ โอ้ยผุนดาแอดตัดออกเฮ้ยศูนย์สองค่ะ ปาดมีทุกตัวค่ะ ทุกคนยกเว้นตัวออกค่ะ ปาดแอดตัดศูนย์สองออกแอดตัดสองออกค่ะ ทุกคน นี่ตารางมันให้อย่างนี้นะคะ โอ้ยสลือหอยวิ่นเอาหอยกระถือกแล้วเนาะสี่ตัวห้ามันนี่โอ้ยอยากเอาหัวโขกเสาตายได้ห้ามันนี่ฮันละ ตอนไล่สดนั่นผู้ใดมาบอกให้ข่อยนี่ เห็นบ่ศูนย์เห็นบ่มันศูนย์เห็นบ่ด่ากันไปนำไล่สดไปนำเบิ้ลหามอีหลีเฮ้ยมาทั้งเบิ้ลทั้งหามเลยนะคะ นี่เบิ้ลหน้าทุกคนเบิ้ลหน้านะคะ โอ้ได้กันบ่ค่ะดีใจด้วยนะคะ ทุกคนบอกว่าแปดเก้าดังนะคะ โอ้ดับเมื่อสูสูเนาะดับหอดอันสองข่อยเบิ้งข่อยตัดถิ่มแอดตัดถิ่ม <laughs> ตัด ข่อยคือตัดเก่งเถอะค่ะ ตัดออกเลยค่ะ โอ้ดีใจนำเด้อผู้ใดจับศูนย์สองค่ะ โอ้ตารางให้สูตารางแตกอีกแล้วโอ้ต่อไปนี้แอดสิบ่ลืมสูตรเด้อค่ะโอ้ตาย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 เข็ดเลยตายอีหลีตายอีหลัวตาย แอดตายค่ะทุกคนแปดสามก็ไปออกอยู่เสลียนอยู่ข้างหน้าพุ่นโอ้ย ออกยังก็ออกเถอะเฮ้ย เบิ่นหน้าเบิ่น หูอยู่กับเบิ่นกะหามอยู่กะยังว่าถ้ามีสองข่อยตายอีหลีข่อยตายอีหลีค่ะดับแนวค่ะดับแนว สองมาตายทั่วประเทศค่ะอ้าวไม่เป็นไรสู้กันใหม่นะคะ ทุกคนโอ้ข่อยสิพักก่อนเด้อข่อยพักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นี้อู้อาทิตย์นี้ลากเดือดเลยค่ะ อาทิตย์นี้สูดยอดเลยนะคะ สูตรเจ้าแม่ใส่สูตรเบิ่งเจ้าแม่กันเนาะ <laughs> เจ้าแม่กระดับแนวค่ะ เจ้าแม่ อู้ย ป๊อดเจ้าแม่เจ้าแม่คือมาคักมาเนี่ยแถเจ้าแม่ก็ตายค่ะ เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่โอ้บ่ได้เลยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ เอาดีใจนำคนหมานเนาะเอามาดูเลขดับของเรานะคะ มาดูเลขดับของเราเดี๋ยวไอ้เลขไหลนี่แอดจะทวนอีกรอบอยู่นะคะ เลขไหลเดี๋ยว เดี๋ยวขอแอดตัดออกก่อนนะคะ เลขไหลนี่ ว่าจะตัดตัวไหนนะคะ เจ้าแม่ให้ห้าแปดแปดจักอยู่ใส่ดอก บ่เขาค่ะบ่ถือบ่ถือบ่ถือ ตัวใดก็บ่ถือค่ะ ออกอีหยังออกสองศูนย์โอ้ย หวยบ่อึดบ่อยากมาออกตายอีหยังออกกินเงินเขาค่ะพักได้พักเด้อลาวพัฒนานี่มาเบิ่งเป็นแนวทางพ่อค่ะ นี่นะคะ มันเข้าไปที่ศูนย์นะคะ ทุกคนโอ้ยมันเข้าไปที่ศูนย์เนาะ นี่สงสัยจะจะเดินแล้วเฮ้ยจะเดินแล้วนะคะ ไหลของเรานะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อเลขไหลนี่แอดเบิ่งก่อนอัน แอดบ่มีแห้งเฮ็ดเลขละค่ะแอดเมื่อยค่ะ แอดถอดแท้ เอานี่ค่ะเอาเลขดับไปก่อนนะคะทุกคนมาเจอกันเลขดับนะคะดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะดับชนเด่นให้เลือกเด่นเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะทุกคนชอบจัดขัดผ่านเลยนะคะชอบจัดขัดผ่านไม่ชอบก็จัดไม่ขัดก็จัด นี่แหละค่ะอ้าวไม่เป็นไรสู้กันใหม่นะคะเป็นเพียงแค่แนวทางเน้นและย้ำนะคะไม่มีใครรู้หรอกค่ะหวยจะออกอะไรนะคะหวยคือฮอตเทสองไม่มีใครรู้นะคะศูนย์ก็เข้าไปนะคะตอนนี้เด่นไหลของเรานะคะไหลไหลตัวเดือนนี้ก็ทำงานแล้วนะคะทำงานแล้วแต่ระหว่างหกกับเก้านะคะแอดกำลังตัดสินใจอยู่หก เก้า สี่จะมีตัวไหนออกคงต้องยึดหลักพวกนี้ไว้แล้วล่ะค่ะ เอ๊ะหรือมันสิเปลี่ยนตัวใหม่บ่หรือแอดสิเฮ็ดจังไดค่ะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะในชุดวันจันทร์นะคะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะเลขไหลเราคงต้องเปลี่ยนเลขไหลนะคะเปลี่ยนเลขไหลแล้วนะคะรุดอีหลีว่าแล้วกลางกลางเดือนสิ้นสิ้นเดือนนะคะเจ็ด แปด เก้าไม่มาแล้วนะคะอ่ะไปกันต่อนะคะ โอ้ยข่อยอีสาคุณสายนะโอ้ยผู้ใดเพิ่นมาคอมเมนต์ โอ้ยดีใจน้ำค่ะดีใจน้ำโอ้ดีใจน้ำโอ้ยเอาแอดไปเผาเนี่ย <laughs> แอดดับแนวโอ้ดีใจด้วยนะคะท่านที่หมานที่เฮงที่ปังโอ้ยตอนส่วนเพิ่นเด้โอ้ข่อยอยากโยโย่น้ำเพิ่นเด้ <laughs> ข่อยบ่ถือหวยข่อยบ้าไปแล้วโอ้ยมื้อแลงข่อยสิไปล้างหน้าต่าง ข่อยสิไปตัดต้นไม้โอ้เศร้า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 เจอกันสองมื้อหยุดสองมื้อพักพัก เจอกันวันจันทร์ค่ะ อีหยังเกาะ โอ้ยหวยอีหยังคือมาออกอีหยังแต่ขี้เดียดค่ะโอ้ หวยเขาเอาเงินไปเขาสิมาขนเงินเฮาไปค่ะค่ะค่ะเด้อระวังเด้อทุกคนเด้ออันตรายค่ะหวยลาวพัฒนาไม่น่าลงทุนเลยนะคะทุกคน ไม่น่าลงทุนเลยนะคะหวยลาวพัฒนาโอ้ยออกแต่ขี้เดียดค่ะ หวยอีหยังมาออกอีหยังอีหยังโอ้ เบิ่นแล้วก็มาศูนย์บ่โอ้ยออกหยังก็ออกเถอะ วันจันทร์นี่ข่อยสิพักเด้อ วันอาทิตย์นี่อาทิตย์นี่บ่ปังเลยค่ะเม็ดเดียวก็ตายนะคะทุกคนเศร้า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 อย่าสิมาพอกันเถอะเฮา <laughs> เศร้าเศร้าเศร้าเอามาดูเลขดับนะคะทุกคนให้ไปที่ดับนะคะ เอางวดวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดนะคะยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเอาเบอร์ เลิกกันสองมือเนาะเฮาเสาร์อาทิตย์ค่ะ วันจันทร์เจอกันนะคะพักใดก็พักเด้อโอ้ยเศร้าเด้อเศร้าเด้อเศร้าเศร้าหวยพี่บาพี่บอเลขถูกกระสูบ่ได้ค่ะเลขถูกกระสูบ่ได้เลยตายขนาดเลยเฮ้ยปาดขึ้นมาคักออกคักออกเนี่ยแท้โจรสองก่อยค่ะศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์เอ้าใครได้ดีใจด้วยนะคะใครได้ดีใจด้วยเลยค่ะทุกคนเก้าดับดับอีหลีค่ะเฮ้ากระดับค่ะ <laughs> แอดกระดับค่ะอย่าว่าแต่สูตรดับเลยนะคะแอดกระดับค่ะ โอ้อันนี้บ่ได้อีหลีค่ะบ่ได้ตัวเลยค่ะอุ้ยจังไดจังแม่นถือกินค่ะ ถือค่ะแอดถือค่ะถือกิน โอ้ยหมดกันที่ได้ฮานอยมานะคะโอ้ยหมด <laughs> บ่มีแห้งสวย โอ้ย โอ้ เอาค่ะ ดับหนึ่งนะคะ ทุกคนเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันใครได้ดีใจโดโอ้ข่อยตัดถือตัวข่อยตัดสองออกบ่ถือค่ะ เอาบ่เป็นหยังบ่ว่ากันเนาะบ่ว่ากันค่ะ ทุกคนสู้กันไหมค่ะเว้าค่อยๆค่ะเฮาบ่ถือเฮาเว้าค่อยๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะ ทุกคนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ